ผึ้ง
วันนี้เราไปไหนกันคะ
เจอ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 คนที่รักอีกแล้ว
อืมเจอกันอีกแล้วเหรอคะ วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปสวนผึ้งดิ
ไปเที่ยวสวนผึ้งใช่ไหมคะ
อยากกินเบอร์เกอร์
ใช่ พาปู่ไปเที่ยวสวนผึ้งนะคะ วันนี้มียายไปด้วยจ้า น้องดี ดีครับ
นี่บอกอร่อยมาก
ดีครับ
วิ่งข้าวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้อ
รอรอ
<laughs> เอา
ชอบถ่ายรูปอ่ะ
เฮ้ย
เออชอบถ่ายคลิปชอบถ่ายคลิป ครับ
นั่น
เดี๋ยวแล้ว
ชอบคุยเลย เยอะ ชอบอ่ะเรา
แม่เมื่อกี้น้องดีค่ะ
เออ ร้านเขาปิดหมดแล้วอ่ะ
รับหินหน่อย เขามีก้อนหินให้เหยียบแล้วไง ก็มีก้อนหินให้ให้เหยียบแล้วแม่
เดินได้ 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 ข้ามมาก่อนไป ชิ้นละสิบบาท
ค่ะ
อันนี้อะไรนะเกี๊ยวพม่า
เอาไหม นี่ไง
ใช่ค่ะ
สี่ก็ได้ครับ
อุดหนุนอุดหนุนสี่ชิ้น
ไม่เป็นไรอันนี้ครับ
ข้างในมันเป็นไส้อะไรนะคะ
ใส่มันมันฝรั่งกับหอมใหญ่ค่ะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่มันฝรั่ง
ค่ะ
อ๋อ กินกับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
แถมให้อันหนึ่งเนาะ
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวผม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
นี่กินกับอันนี้ ขอบคุณค่ะป้ายัง
เอาสองอัน คุณยายเลย
<laughs>
น่ารักอยู่กับยายปะลูก ไหมคะ
ค่ะแตะกันเลย บอก แม่
ค่ะ
แม่พี่อาจจะจุดเด็ก
เขาให้เข้าหรือเปล่าลูก แต่ว่าเรา นี่ไงสวยชุดนี้
ลุก ลุกแน่
ขยะขยะขยะกันนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ไม่ร้อนเลยบี
ไม่ร้อน
จอดรถที่ไหนครับ
ด้านล่างเลยค่ะ
ต้องเขียนไปโยดา
เห็นไหม BiBury สามพันได้สี่ร้อย
อ่ะไป
English Country House
เราจะไปไหน
นี่ไงเราถึงแล้วค่ะลูก
จะอยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเราถึงที่พักแล้ว
เอ๊ะ
อืม อะไร
นี้นะคะถึงที่พักแล้ว อันนี้เป็นห้องห้องยายใช่ไหมคะ ห้องยายเบอร์สอง ไป เข้ามานะคะ นี่ ก็จะเป็นเตียงหกฟุต เตียงหกฟุตแบบนี้ โซฟา นี่ สวยอยู่นะคะ จริงๆห้องที่เราพักก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มาขอถ่ายห้องยายเพราะว่าห้องนู้นรกไปแล้วนะคะ นี่ก็โอเคนะวิวดี แล้วก็มีอ่างอาบน้ำแบบนี้ สวยงาม นี่มองวิวออกไปแบบนี้ ว้าว ว้าวอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ นี่ห้องอาบน้ำด้านนี้ก็เป็น อุ้ย ห้องเป็นสุขภัณฑ์ แบบนี้เลย นี่ ก็ไม่ได้ห้องใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำฟังก์ชันไว้ดี แล้วก็เมื่อกี้พี่เจ้าของเขาก็บอกอยู่ว่าตรงนี้แบบกลางคืนก็จะมีสัตว์ป่าด้วย มีหมูป่าเก้งกวางอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพาน มีห้วย มีชิงช้า นี่ แบบนี้นะคะ โอเค
จะเป็นนางเงือกเหรอ
อยากเป็น mermaid เหรอลูก
ไม่มีไม่มีสระน้ำนี่โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องกลัวตก
ป๊าป๊า ป๊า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 พาหนูเข้าหน่อยค่ะ
มากินข้าวเย็นนะคะ มากินข้าวเย็นนะคะ น้องดี มาดูฟาร์มเหรอคะ
อ่ะไป ดีไป กระโดดไปเลย
บ๊ายบายมันยัง
อ่ะไปให้ยาแกะ
ว่า
ได้หมู อย่าเพิ่งกดเอามือออกไปก่อนเดี๋ยวนะเอามือออกไปก่อน ดูดู
อ่ายิงอ่ะ
ดูดูดูด้วย
โอ้โห
แล้วไอ้แก่มันอยากกินแล้วเล่นไฟหน่อยดิ แล้วให้ไอ้แก่
บ๊ายบาย อายะมาเมื่อทำอะไรคะ ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องพักแล้วเนาะ ตอนนี้น้องโยดาเล่นอ่างอาบน้ำ ป๊าป๊าพาน้องโยดีอาบน้ำในห้องน้ำนี้นะคะ โอเค
แม่มีจับบนได้ด้วย
พบ mermaid หนึ่งตัวค่ะ
อืม
mermaid บ๊ายบายหน่อยเร็วๆบ๊ายบาย สวัสดีจ้าเหมียวเหมียว Good morning
Good morning.
มัน ไปดูเลย ไปดูข้างนอกกัน ไป ไปค่ะ หนาวไหม แมว แมวมันหนาวอะดิลูก มาหายายใช่ไหมคะ
Good morning เอ้ย ยายอาบน้ำแล้วนะ
เออ เพิ่งตื่น
หลาพี่เพิ่งตื่นก็ หนาวไหม เมื่อคืนยายหนาวมากเลยอ่ะใส่เสื้อหนาวอ่ะ
อืม ไปเราอยู่ได้มา ครับ น้องดีครับ ดีครับ ดีขับรถเหรอลูก ดีครับ เยอะขับรถละไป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 พาไปเที่ยวหน่อยอือเดี๋ยวเราจะไปตลาดโอ๊ะป่อยกันนะคะ <laughs> หนาวมากเช้านี้ ตอนนี้ไอตลาดโอ๊ะป่อยห่างจากที่พักเราประมาณสามกิโลกว่าๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนอะดีเนอะ เยอะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ เยี่ยม เยี่ยมไหมโยดา เยี่ยม เยี่ยมทำมืออะ เยี่ยม ไป
ฮัลโหลโอเคไหม
โอเค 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 โอเค
ไม่อยากถ่ายรูปเป็นๆนะเดี๋ยวนี้เก๊กใส่กล้อง
ทำอะไร
เย้
แม่ทำเลิกหรอกแม่แม่
นี่นะคะ ชุดสังฆทาน ชุดนี้ สี่สิบเก้า บาท ดอกไม้ ยี่สิบ นะคะ นี่แต่ว่าพระจะมา เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตอนนี้นั่งรอไปก่อน โกโก้สด
เขาบอกให้กินเนื้อแล้วกรอบ
อ้าว เนี่ยรับๆกินตรงนี้ โกโก้
เราทำ
โยดา <laughs> ซื้อปู่ซื้อให้อะลูก
ดูดูดู
ปู่ซื้อให้อะ
ยายาหนูยาหนูตา
ข้าวกะเหรี่ยง เป็นแบบนี้
ใจนะ
หนูหนีหนูหนีมันง่วงมาเนี่ยมันหิวหรือยังไงอ่ะนู่นนู่นนู่น พระมาแล้วนะคะเจ็ดโมงสี่สิบห้า จ้า จ้าลูก
พระทำไมมาตรงนี้อ่ะ
พระมาทางน้ำค่ะลูก ได้
ซื้อห่ออะไรลูกแหมสีน่ารักจะห่อห่อข้าว
มาป่ะอ่ะ อยากเยอะให้เนี่ยอ่ะ
นี้เราเดินมาหลังที่พักนะคะ ก็จะมีนี่เป็นท่าน้ำแบบนี้ แล้วก็จะมี เอ้ย ยังไงอะลูก ยังไงคะ
ทำไมไม่ไม่ไม่
นี่มีหลังหลังที่พักมีให้พายเรือด้วยนะคะ ไปไหนกันจ๊ะสองคนพ่อลูก
นะไปตลาดโอ๊ตปล่อย
ไปโอ้ไป เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวดาไม่ไหวไหมยัง ทางนี้
เอาปิดแล้ว ตายสะท้อนแสงแก้ว
เดินมาเดินมาลูก ต้องกลัวจับเรือไว้จะได้ไม่ล้ม เออนั่นแหละเดินมา
มีพัดหนึ่งด้วย
เหรอคะ ไป ก่อนกลับกรุงเทพไปโกโก้ สวนผึ้งไฮแลนด์
ว่าต้นไม้จริงไม่หรอก
มาเจี๊ยบพี่เฟิร์นนะ
อะไรพี่
พร้อมสิ
ต้นไม้จริง เป็นเยอะๆเลยลูกมันชอบเอียงรถเยอะ
ดีคะ
ๆเป็นเยอะๆ
นู่น
ได้แกหลอดอะไร
กินแครอท
ด้วยอาจจะเสียงดัง
เสียงดังอยู่มันก็ไม่นี่สิลูก
ดินยืนเลย
ยื่นไปเลยลูกนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องกลัว เนี่ยตัวนี้มั่ง
ไม่อยากให้ป้อนแล้วหนูไม่เอาหนูไม่อยากป้อน
อ่าเดี๋ยวป้าป้าป้อนให้ป้า
อุ้ยลูกเจี๊ยบน่ารักจังเลย
อ่ะตัวนี้เหรอให้มั้ย
ลูกเจี๊ยบน่ารักจังเลย
อ่ะแต่พี่ยุดาให้แล้ว
อ่ะพี่ดา โอเค
แล้วเก่งมาก่ค่ะเดี๋ยวเราให้ไปหน่อยสามสี่ตัว
เก งเอาหมดแล้วเหรอ ให้ไปหลายตัวเลยเหรอ กระต่าย สวนญี่ปุ่นจ้ามา
Birthday to
แม่เจี๊ยบ
you. Happy birthday to you.
เป็นเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
Happy birthday dear แม่เจี๊ยบ
เดีย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อ่าถ่ายหนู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 เฮ้ยของแม่ไม่ใช่เหรอ
เขาท่านรายละเอียดกินจะไปแล้ว
จะกินด้วย
ถ่ายแนวนอนนะตั้ง
ถ่ายแนวนอน
เออ
เค้กเค้กอยากกินมาก
ซื้อเมื่อวานนี้เหรอ
อ่าเอาพอเอาคนลูกชายพอมั่งเอาลูกชายพอ
อืม อ่าอ่าซ่อมไปซ่อมไป
อ่าอ่าอ่าเอาภาพเอาเอาภาพนี้ก่อนเฮ้ยโยดาดึงเค้กฉันแล้ว